Please welcome Jackie and Ken คุณมีงบคนละ หนึ่งพัน บาท ที่จะต้องแต่งตัวเท้าจะหลดหัว แคร์อยากแต่งเป็นอะไร
นี่จ้าน้องแคร์อยากแต่งแบบนี้จ้า
โอ้โห ระวังแฟนเขาหึงนะ ระวังแฟนเขาหึง
เวลาพี่แคร์จะซื้ออะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนไหม
ไม่ซื้อก็ซื้อเลย
มีแอบซื้อไหมพี่ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บอะไรอย่างเงี้ย
กูว่าไม่ค่อยสนุกว่ะ อี พี เนี้ย
พี่แคร์สามารถขอพี่ยินเพิ่มได้ส่วนตัว
ไม่ได้ไม่ได้กติกาคือกติกา
ไม่เหมือนเบสหรอก
เออไม่เหมือนเบสนะ
ไหม
ตรงนี่คือครั้งแรกนะที่เป็นผู้หญิงคู่กัน
คุณทรงกฎบอกว่าชอบคู่นี้มากโอ้โหขอบคุณมากนะครับคุณทรงกฎ
เขาเป็นแฟนคลับเหรอ
ค่ะ
ใช่
มันขับเข้ามาตลอดคุณทรงกฎ
คู่ชีวิต
อ่ะไหนๆก็ไหนๆเอาไม่เดินก็นั่งคุยกันตรงนี้มา
อ๋อเหรอ เฮ้ยไป
เดินเดินเดิน
เดินไหม
หน่อย
ไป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 
ปกติเคยมาเดินที่นี่ไหม
เฮ้ยฉันเป็น Miss Fashionista by Platinum นะจ๊ะ
เฮ้ย
ฉันเป็นคนมีตำแหน่งตำแหน่ง
เฮ้ยขึ้นรูปขึ้นรูปอย่างนี้เลย
นี่คือเรามีจุดมุ่งหมายไหมว่าซื้อเสื้อผ้าเพื่อจุดมุ่งหมายอะไร
มี เอางี้ไหมไปกินข้าว
ในหนึ่งพันบาทเนี่ยเหรอไปกินข้าว
เออไม่ใช่แต่งตัวแต่งตัวไปกินข้าว
เสื้อผ้าเหรอ อ๋อแต่งตัวไปกินข้าวเราจะไปชั้นสองไม่ใช่เหรอ
เออ อันนี้ชั้นอะไร
ชั้นสองครับ
นี่ชั้นสาม
เฮ้ยแต่มีเยอะอยู่นะ
อ่ะหรือจะตรงนี้
ได้หมดเลย
ถ้าวัยรุ่นเนี่ยชั้นสอง
วันนี้ห้างเป็นของเราแล้ว Please welcome Superstar from Thailand
มาถ่ายเหมือนเหมือนคิดว่าเราเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆ
เอางี้ผมจะไม่กำหนดโจทย์ให้พวกคุณดีกว่า
เออเออผมว่า
ให้พวกคุณคิดกันเอาเองเพราะผมเหนื่อยหรือพอใจกับชุดนี้แล้วก็เอา
อ๋อ
อันนี้อิสระมากนะพี่
เฮ้ยแต่เขาใส่ชุดนี้ก็
งั้นพอใจได้ไหมเก็บตังค์พันบาทไว้
เห็นไหม
ฉลา
ประหยัด
ที่กูอึดอัดใจอ่ะ
ด
เงินทุกบาททุกสตางค์กูอ่ะ
ฉันขอเก็บตังค์ไว้ดิ
ไม่แต่พี่ผมพูดเลยนะทำไมไม่เหมือนวันที่ถ่ายกับเบสคำสิงเลยพี่กี้ไม่แสดงกับพี่แคร์เหมือนวันเบสเลยวันเบสผมไม่ได้พูดเลยเป็นพี่ยีนกับเบสพูด
ทำไม
อ้าวใส่แบบนี้ไปกินค็อกเทลได้ปะล่ะ
ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไม่ได้ไม่ชอบ
บอสไปกับพี่ไปแต่พี่พาเดินช้อปปิ้ง
เป็นเรื่องละสิเออ
เข้าเรื่องดีกว่าอ่ะทีนี้น้องเบสอยากแต่งฮ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
แคร์อยากแต่งเป็นอะไร
มีไหมนี่จ้าน้องแคร์อยากแต่งแบบนี้จ้า
โอ้โห ระวังแฟนเขาหึงนะระวังแฟนเขาหึงห้ามนั่งมอไซค์นะ
ทำไม
ปีกกระพืออย่างนี้นะ
ปกติพี่แจ็คกี้แต่งตัวไงพี่เวลาแบบว่าไปใช้ชีวิตทั่วไปอะพี่
ปกติฉันจะชอบใส่เป็นในส่วนของแบบเสื้อหมาน้อย
เสื้อหมาน้อย
เออเออเออ
คือยังไงพี่
ใช่
เออแบบ
คอคอปเหรอ
แบบเสื้อครอปอะไรอย่าง
ครอบ
อ่าแล้วกางเกงหรือกระโปรงครับ
เงี้ย กางเกงก็เป็นแบบกางเกงก็ได้กระโปรงก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นยีนข้างล่างแล้วก็เป็น
เออ
อ๋อ
เสื้อหมาน้อยด้านบน
แต่ของพี่แคร์เนี่ยผมเห็นบ่อยแล้ว
ฮะ
หมายถึงเห็นอะไร
มึงเห็นอะไรมึงพูดเป็นพิธีกร
ไม่หมายถึงชุดพี่แคร์
อ๋อ
ฮะฟังกูก็ตกใจ
ปล่อยด้วย
เฮ้ยร้านนี้ดี
ผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการแบบมาเลือกกับผู้หญิงแบบนี้มาก่อน
ผู้หญิงอะ
เช้าเหรอ
เคยแต่เลือกผู้หญิงอย่างเดียวไงพี่ยีนอะประสบ
ใช่ครับเอาคนนี้เฮ้ยพวกนัดกันปะเนี่ย
เฮ้ย พี่รู้ไหมว่าพี่แจ็คกี้เขาชอบ outdoor
ฮะ
ฮะ
กิจกรรมเอาดอ
ถูกต้อง
รู้ได้ไง
เป็นผู้หญิงสายลุยไง
เขาชอบ ใช่เขาชอบแบบว่า
อ๋อ ชอบเอาดอ
ถ้าเลือก indoor กับ outdoor เขาเลือก outdoor นะเว้ย
หรอ
ฉันเคยให้สัมภาษณ์ไปเหรอ
รู้ป่ะไง
ใช่ผมดูในช่องพี่ไง
หรอ
เป็นทีมงานที่ทำการบ้านนะ
อ่า
ทำการบ้านเยอะเกินแม้จนแขกรับเชิญก็ยังไม่รู้ว่ากูเคยพูดอะไรไปอ่ะ
สามปีที่แล้วเขาเคยตอบไว้ห้าสิบคำถามปล่อยเมื่อวันที่เจ็ดกันยา
ไม่รู้ตัว
เฮ้ย
ทำกันบ้าน
เฮ้ย
เก่งจังวะ
เฮ้ย
ดูเมื่อเช้าดูเมื่อเช้าดูกันด้วยกัน
อ๋อ
ทำกันบ้านมา
มีแต่เสื้อหมาตัวนี้น่ารัก
ฉันเล็ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเสื้อหมา
มีกระโปรงเข้าเซตนะ
เฮ้ย
ชุดละหก
อ๋อหกร้อย
เวลาพี่แคร์จะซื้ออะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนไหม
ไม่ซื้อก็ซื้อเลย แต่จริงๆไม่ค่อยเป็นคนแบบ
มีแอบซื้อไหมพี่ แอบเอาของแบบเอาเงินคนอื่นมาซื้อก่อนอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บอะไรอย่างเงี้ย
กูว่าไม่ค่อยสนุกว่ะ อี พี เนี้ยเราสังเกตได้ที่แบบผู้หญิงชอบใส่อะไรแบบนี้เพราะว่ามันเข้าห้องน้ำสะดวกขาก็เข้าอย่างเงี้ยพอฉี่อะไรก็ฉี่ได้เลย เฮ้ย
ดูพี่
เหมือนเหมือนกับคุณชอบนะครับ
จริงฉันชอบเนี่ย
พี่แจ๊คกี้ชอบ
สั้นๆ feel แบบเหมือนจะเห็นกีแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เห็น
อ๋อมีซับมีซับอยู่ข้างในหลอกไงหลอกไงแบบ
อ่าดูหน้าค้นหา
ดูหน้า
สับขาหลอก
แต่พี่แคร์เหมือนจะเอาแล้วนะ
เฮ้ย
เอออยากได้กางเกงคาร์โก้มานานแล้ว
เอาอุ้ยแต่ตัวแบบเบสคำสิงเลย
นี่ไงตกชิ้นละสองร้อยแปดสิบ มันต้องเกิดขึ้นสิแกมันต้องเกิดขึ้น
เฮ้ยตัวนี้น่ารักพี่แคร์
เท่าไหร่นะคะพี่
ขอบคุณนะคะ
ซื้อง่ายขายคล่องว่ะ
อ๋อ อย่างที่ในคำคมบอกไว้ตลอดว่าผู้หญิงเนี่ยจะซื้อของง่ายกว่าผู้ชายเยอะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีคนห้ามตลอด
ไม่ค่อยสนุกจริงว่ะอี
ได้แล้วสีดำพรางหุ่น
ซื้อของง่ายอย่างนี้ดี
เอาเลยนะบ่ายสามกลับบ้านเลิกกองกลับบ้านเลย
ไม่เหมือนกับตอนที่แบบกูไปซื้อกับใครสักคนหนึ่ง
ต้องพี่
มันจะแบบเลือกอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้
โอ้ยไม่นานเท่าแกหรอก
เดี๋ยวนะนี่ให้เปลี่ยนเลยเหรอ
นี่ไงเขามีเต็นท์โผล่มา
ทันโทษนะนี่มีแอบกล้องหรือเปล่าเนี่ย
มีมี
แล้วถ้าเปิดมาแล้วไม่เจอใครนะ
เราอย่ามาทำรู้เยอะสิในระหว่างที่รอแจ็คกี้เปลี่ยนชุดเดี๋ยวเราไปดูพี่มุกเต้นทียี่สิบห้ากันสัก สามสิบ วินาทีครับไปครับ
Squat, left leg back, hip flexor. Boom. Squat down. Left leg back, hip flexor.
อ่าแล้วเราก็กลับมาเห็นไหมฮะ ดูคลิปพวกเราได้สุขภาพ และนี่คือชุดของแจ็คกี้ครับ เปิดเลยนะ เปิดเลยนะ
เหมือนต้องหาซื้อชุดใหม่เลยอีโดกระโปรงใส่ไม่ได้ โทษนะ
ไม่ได้หรอ
ไม่มีอะไรได้เลยตอนเนี้ย
ไม่มั่นใจ
กระโปรงเห็นกีจ้ะ
แล้วแกจะออกมาทำไมล่ะแกเข้าไปก่อน
เข้าไปเปลี่ยนใหม่พี่
แล้วฉันต้องใส่เสื้อตัวนี้กับกางเกงลายดอกเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวทีนี้โจทย์พี่ต้องไปหาอีกทีนึงนะ
A few moments later.
ฉันเออจะต่อยมวยเหมือนกันนะ
เป็นเป็น sport girl นะ
เราไปเปลี่ยนเขาไหมฮะบอก
เขาจะเขาจะให้เปลี่ยนได้เหรอ นี่คิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนไม่ได้ จริงเหรอ
ซื้อเอง
ใส่ไม่ได้อะมันเปลี่ยนเป็นตัวไหนได้บ้างไหมหลวมไปหรือว่าแคบเล็กอะ
แคบ บอกว่าแน่น
แคบ
ร้านเขาน่ารักมากเขาให้ฉันเปลี่ยนนะ
เฮ้ยจริงเหรออุ้ยน่ารักน่ารัก
คุณพี่ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะ คุณพี่อืมแพนบี
พี แอน บี
พี แอน บีขอให้เจริญรุ่งเรือง
ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
อ่านอ่านเร็วๆไง
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
เราได้อะไรบ้างอย่างเนี่ย
ได้เดิน
กายกายได้อะไรบ้างอย่าง
ยังเลยพี่ผมไม่อยากจะซื้ออะไรทั้งนั้นนะ
เฮ้ย
ตัว
เฮ้ย
ได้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 
อ่า
อย่าบอกนะจบแล้ว
จะดูก่อน
จะหาถุงเท้ากับรองเท้าไหม
ก็ต้องหาไปเรื่อยๆจนกว่าแคร์เขาจะได้ชุดไหม ถูกตอนนี้เหลืออยู่ สี่ร้อยสี่สิบ
อ่าสี่ร้อยสี่สิบ
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, please welcome superstar from Thailand, Khair and Jackie.
เราต้องสวมบทบาทว่าใช่เราคือซูเปอร์สตาร์เขาจะงงๆเว้ยเขาจะไม่รู้หรอก
พี่เป็นลูกครึ่งเยอรมันแต่พี่ร้องเพลงอีสานได้
ใช่
เขาก็ยุคลูกครึ่งเยอรมันนะคนนี้
ใช่เอ้ยเยอรมันอะไร
มันจะเปิด
เฮ้ยนั่นมันหมาผมว่าก็บ้านอยู่เยอรมัน
เฮ้ยมิวนิก
เยอรมันตะวันแดงเฮ้ยเท่มากพี่แก
นางมีเป้าหมายคาโก้นางก็จะดูคาโก้นะนางเป็นคนรักใครรักจริงเนาะ
สวยมาก
ครับ
สวยจ้าสวยซื้ออ่ะรอรอรอ
เอา
เจ้าชู้ไปหน่อยแม่มันเจ้าชู้ไปหน่อย
ไม่เป็นไรผู้ชายมันต้องใช้ชีวิตให้คุ้ม
เฮ้ยมึงเอิญ
เฮ้ยพี่แคร์เท่ว่ะ
มาโทนน้ำตาลเหมือนกันนะ
เฮ้ยดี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 ผมรู้สึกว่าเออมันล้ำดีพี่ถ้าพี่เอานะตอนนี้นะสองร้อยห้าสิบไปเลยอะให้ราคาส่งเลย
ใช่ค่ะ
ไอ้หนูเจ้าชู้นี่มันต่อราคาแม่เฮ้ยแฟนน่ารัก
แล้วป่าวะ
แล้วเดี๋ยวไปหา
ใส่เดี่ยวต้องใส่เสื้อคลุมด้วยเหรอ
ไม่แบบกันแฟนเขาห่วงไง
อ๋อดีนะกูไม่มีแฟน
เฮ้ยสีเขียวสวยพี่โอ้โหสุดเลยอันเนี้ยพี่หันจะคุมปีละอันกันผัวด้วย
พี่ของจองมีสัมผัสนอกสัมผัสใน
อะครีมก็เข้า
แต่ว่าครีมมันดู
คือด้วยด้วยแบบกระโปรงมันมันเป็นเบสอยู่แล้วไงสีเบสมันก็เข้าด้วยกันได้หมด
ดูขาวดูสะอาดพี่เพราะวันนี้พี่ไม่ได้อาบน้ำมาเนี่ยพี่บอก
พอของแฟนให้เปลี่ยนในร้านที่ของฉันให้เปลี่ยนหน้าบันไดเลื่อน
และในระหว่างที่รอแคร์กำลังเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเราไปดูในท่าที่สองที่พี่มุกจะเต้นให้เราดูครับผมเชิญรับชมครับ
Okay, start here, move for two. Come on, remember, Sabrina is modifying. Now.
หุยสวยจัง
ยัง
ชีวิต
ไม่โป๊อะไร
ไม่โป๊ไม่มาโป๊เท่าไหร่นะคะยังไม่ได้คิดราคาคุณแม่เลย
อ่ะสี่ร้อยห้าสิบไปให้น้ำบัตรนะคะ
เหลือเงินอยู่ห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะเขาอยากได้บูทเพราะว่าถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบมันงบมันจะไม่พอ
พี่แบบนี้พี่แคร์สามารถขอพี่ยินเพิ่มได้ส่วนตัว
ไม่ได้ไม่ได้กติกาคือกติกาไม่เหมือนเบส
ไม่เหมือนเบสนะ
พี่ยีนหนูอยากได้ตัวนี้อ่ะ
เอาเลยครับซื้อเลยเดี๋ยวพี่จ่ายอยากได้อะไรบอกแล้วกัน
ขอได้เลยนะ
อยากได้นี่ไงสวัสดีครับมามีหลายราคาใช่ไหมครับอ่า
ก็ใส่บูทก็ได้นะก็ได้หรอ
แฟนเหลือตังค์เท่าไหร่
พันสองเก้า
โอเค ถูกกว่าที่เกาหลีอีก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คอนแทคเลนส์ไหมพี่สายตาสั้นเจ็ดร้อยอ่ะ
จะไปทำเลสิกมาแล้วจ้าไม่แล้วคลิปทำเลสิกก็อัพลงใน YouTube แปลว่าดูคำค่า
เราจะไปดูรองเท้ากันไหมคะ
โอเค
ได้
และในระหว่างที่เรากำลังจะเดินไปที่ชั้นห้าเพื่อไปดูรองเท้าเดี๋ยวไปดูพี่มุกเต้นเพลงองค์เทพสามตาเรามาโดนใจกันนะอ๋อหรือบอกไปต้ ต้องมีพี่เวฟกับพี่นิวเป็นแดนเซอร์ข้างๆด้วยครับ เฮ้ยแบบนึง
เนี่ยพี่แคร์ใส่อย่างนี้ก็พอแล้วโอเคแล้วโอ้โหพี่
ก็เข้า
เฮ้ยน่ารักนะเว้ย
น่ารักน่ารักน่ารัก
จริง
จริงถ้าใส่ซื้อหมวกเนี้ยแฟนไม่ต้องซื้อรองเท้าแล้วเพราะว่ามันเหมือนแฟนแบบไปทะเลได้
เท่าไหร่อ่ะสองร้อยเนาะ
ขอบคุณนะครับ
เหลือสามร้อยห้าสิบบาท
อ่าสามร้อยห้าสิบ
ฉันได้หมวกจ้ะ
น่ารักสรุปไปไหนเนี่ย
ทะเลสรุป
ทั้งหมดที่เราพูดมาว่ากินข้าว rooftop อะไรไม่ไม่มีความหมายรองเท้าน่าจะไม่เกิดขึ้นแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยใช้คำว่ารองเท้าไม่น่าจะเกิดขึ้น
คำพูดพี่มีอะไรที่แบบว่าเท่ดีผมชอบมากเลย
หรอ
ดูแบบ
แค่คำพูดเหรอจ๊ะแค่คำพูดเหรอจ๊ะ
เอ้ยหมายถึงว่าคำพูดพี่
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ชอบพี่ก็ชอบไม่ได้เพราะว่าผมเป็นคนรักจริง
ผู้ชายมันต้องใช้ชีวิตให้คุ้ม
ไม่บึกเอิญ
นี่ไงพี่สร้อยเนี่ยอย่างนี้ก็ได้
แว่นไง
โบฮีเมียน
ร้านนี้ก็แว่นอยู่ไหนอะ
ประมาณชั้นหนึ่งชั้นสอง
อ๋อ
นี่อ่ะ
โอ้โหแว่นอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสอง
เอาพี่ครับพี่
สวัสดีเออมาเจอกันเออเป็นไงบ้างสบายดีนะ
ได้ไหมก็เอาร้อนไหมอีร้อนไหมครับ
อีร้อน
พี่เป็นดาราช่องสามนะครับ
ครับ
พี่เคยเห็นผมไหมครับผมเคยเห็นพี่ในวิดีโอเฮ้ยแต่ผมชอบพี่ใส่แว่นรูปหัวใจว่ะ
น่ารักเนาะ
มันดูเก๋ดีพี่
feel หมากระเป๋า ดูมีอะไร
น้ำตาลใส่ง่ายกว่า
แล้วตอนใส่จริงๆคือไม่ได้เลยต้องแบบลงมานิดนึงอ่ะ
ลงมานิดนึง
เขากลัวหาทำไมเขากลัวหาฮักอีหลีเด้อหวานเจี๊ยบ
อ่าอ่าดีพุงทนสวยสวยอันนี้สี่สิบเก้าบาท
กวนตีนเข้ามาแม่
ไม่ถามคนขายเลยคือราคาแบบมโน
ให้ชื่นใจร้อยห้าสิบได้ไหมได้ร้อยห้าสิบเขาต่อ
มีอันนี้
เฮ้ยทางนี้เขาซื้อแล้วนะ
นะคะอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ตอนนี้พี่แจ็คกี้เหลือเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบเจ็ดสิบเก้าสิบ
ร้อยห้าสิบเนาะอันนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสร้อยหน้าม้าเหรอ
อะไรนี่คืออยู่หัวก็คือไม่ให้
อะไรทำอะไร
มุก
บ้าพลาสติก
เล่นเพื่อให้ขาดทำไมเนี่ย
อะไรนี่คืออยู่หัวก็คือไม่ให้ใส่เสื้อคลุม
เนี่ยผมไม่ทางก็ส่งให้น้อง
ฆาตกรนะชัดเดินไป
ว่าแล้ว
เป็นสูตรกูไปไปบู๊ทีนึงนี่นะ
ถ้ามุกขาวไม่เอาพี่ผมว่านะ
คือเล็กๆนี้
ไม่เยอะไป
ก็ได้นะ
ใช่พี่มันดูไม่
มันดูไม่ไม่แบบไม่ประเจิดประเจ้ออะ
ไม่รก
เมื่อกี้มันประเจิดประเจ้อไปหน่อยอันนี้แหละเท่าไหร่นะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่แค่เหลือเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าบาท
จบดูแล้วพี่แบงค์น่าจะต้อง complete look แล้วแหละ
ตังเหลือเท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบ
ไม่พอ
เฮ้ยสีฟ้าสีม่วงนี่น่ารักนะ
เนาะ
หรอ
เบรกแรง
เบรกแรง
อุ้ย six pack สองร้อยแปดสิบซื้อไปให้จีโน่ใส่ไหมแคร์จะได้แบบตื่นเต้น อ๋อนี่เราอ่ะตัดสินใจว่าเงินสุดท้ายเราจะซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อนก็คือเราจะซื้ออันนี้ให้จีโน่ใส่
อ่ะถ้าพี่ซื้อยังไงเขาก็ใส่พี่เฮ้ยเท่ว่ะพี่
เนาะพี่จ๋า
อ่ะแล้วใส่เองเลย
ลองใส่ดูก่อนไม่ต้องออกกำลังกายให้เหนื่อยเลย
มาแล้วครบแล้ว หนึ่งพัน บาท
ชิ้นสุดท้ายก็จะให้เป็นของขวัญก็คือแคร์จะได้มีความรู้สึกแบบตื่นเต้นเป็นการแบบทำให้ชีวิตคู่มีความคึกคักก็คือซื้อมาฝากจีโน่
Oh my god
ถอดเสื้อก่อนแล้วพี่ก็ใส่นี้แล้ว
วันนี้ก็ไม่ได้ถอด
เออ
โทษนะอาจจะต้องปั่นหน่อยเพราะหัวนมบอด เนี่ยเธอได้ไหมคึกคักแต่จะดูจุนจุนเธอ
เงินเหลือเปล่า
หมดแล้วเหลือสิบบาท
อย่าบอกนะว่านี่คือการช้อปปิ้งที่เสร็จเรียบร้อยของคุณทั้งสองแล้ว
ใช่
ถ้าเป็นเช่นนั้น Ladies and gentlemen please enjoy finish look from Ken Jackie แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้บอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านไม่ธรรมดาจริงๆพี่แจ็คกี้ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับพี่ฝากหน่อยครับ
เอาคู่กันของเราคู่กันก็
ฝากผมไปเล่นด้วย <laughs> ทุกวันนี้ช่องไม่ค่อยจะมีอะไรครับ
นี่นี่พี่เขามีผลงานนี่ Lady Jackie ไงผมว่าติดตามอยู่
มันแท้
แล้วละครนะพี่ละคร
รักได้หรือยังเราสองคนเล่นอยู่ในเรื่องเดียวกัน
รักได้เลยนะพี่
รักได้หรือยัง
ช่องไหนพี่ช่องหลากสีหรือช่องน้อยสีครับ
ช่องสาม
เอาช่องสาม
พูดไปเลย
แล้วเดี๋ยวก็จะมีละครอีกต่อเนื่องเรื่อยๆนี่มีสามสาวพวกอีแรงนี่มีอะไรอีก
มีเรือนธาตุแล้วก็อะไรอีกวะเออนั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตใน Instagram แล้วกัน
โอเคเฮ้ยสนุกมากๆวันนี้ที่สำคัญครับขอบคุณสวนครับ Platinum Fashion Mall นะครับแห่งนี้ของทุกอย่างครบจบมาให้นี่ช้อปปิ้งราคาไม่แพงด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดอยากเห็นแจ็คกี้กับแคร์เล่นละครเรื่องไหนอีกก็ฝากผู้จัดไปด้วยนะครับบอกเลยสองคนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนปิดรายการแบบสไตล์แจ็คกี้หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะให้กับช่อง The Snack ด้วยที่สำคัญนะคะอย่าลืมไปกด subscribe ช่อง Lady jackie นะคะ Lady jackie ไปกดกันเยอะๆนะคะทุกคนจะได้มีกำลังจิ้วกำลังใจ
เราจะลากันไปด้วยแจ็คกี้กับแคร์เต้นทียี่ห้ากันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไป
ไม่รู้กัน น่าจะเป็นท่าออกกำลังกายใช่ใช่ ที่ท่าเป็นอย่างนี้เหรอ
ครั้งหน้าอยากให้ใครมาคอมเมนต์บอกนะจ๊ะ
วิ่งไอเช็คครบรุ่นใหม่ตะไวไฟเช็คครบแต่ snack ของจริงไอเช็คครบโคตรเท่คนวิ่งไอเช็คครบโคตรเท่คนวิ่งไอเช็คครบรุ่นใหม่ตะไวไฟเช็คครบแต่ snack ของจริงไอเช็คครบโคตรเท่คนวิ่งไอเช็คครบ